สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ หลังติดตั้งฝาปิดกระบะ Mountain Top นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ รุ่น EVOE หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาทำการเทสน้ำให้นะครับ เพื่อความมั่นใจในการใช้งานนะครับ ว่าเก็บของภายในแล้วจะไม่เปียกฝนนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่เราใช้สายยางฉีดน้ำเยอะๆเลยนะครับ ให้เหมือนกับฝนตกเลยนะครับ ฉีดแบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ตอนนี้เราให้ช่างเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ เพื่อส่องไฟดูนะครับ ว่ามีจุดรั่วตรงไหนบ้างนะครับ ที่ต้องแก้ไข แต่งานติดตั้งช่วงหลังนี้เรามั่นใจนะครับ ว่าเราสามารถทำกันน้ำได้100%นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าจะป้องกันได้100%จริงหรือไม่นะครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีรั่วเลยนะครับ อันนี้ช่างบอกนะครับ ว่ากันน้ำได้100%นะครับ ท่านใดสนใจติดตั้งฝาปิดกระบะที่ป้องกันน้ำได้100%เชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์